สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะพาเที่ยว สถานปฏิบัติธรรมนะคะ วิริยะธรรมสถานค่ะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ถ้าเราเข้ามาในบริเวณนะคะ สถานปฏิบัติธรรมวิริยะธรรมสถานนี้เราก็จะเห็นต้นไม้ ทั้ง ต้นใหญ่ต้นเล็กนะคะเต็มไปหมดเลยค่ะแล้วก็มีตอไม้มี ไม้ที่ ตายแล้วอะค่ะ มีอยู่ทั่วๆไป มีต้นไม้ใหญ่ๆเยอะแยะมากมาย เป็นสถานปฏิบัติธรรมนะคะ ที่เงียบสงบแล้วก็บริเวณกว้างใหญ่ค่ะ ก็จะมีอาคารสถานที่นะคะ ปลูกไว้นะคะรอบๆสถานปฏิบัติธรรมวิริยะธรรมสถานนี้นะคะเยอะแยะแล้วก็มีพระพุทธรูปให้เราได้ไปไหว้สักการะบูชานะคะ ขอพร ขอโชคขอลาภตามแต่ที่เรา ต้องการนะคะที่จะไปดูความร่มรื่นค่ะของสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้มีแหล่งน้ำมีศาลา มีต้นไม้น้อยใหญ่นะคะปลูกเรียงรายไว้นะคะ ร่มเย็นมากๆเลยค่ะเข้ามาแล้วก็ สดชื่น แล้วก็ดูสะอาดนะคะ ในสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะคะก็ จะปลูกต้นไม้นะคะ เอาไว้รอบๆเลยค่ะ ต้นไม้ก็จะเห็นได้นะคะบางต้นก็ยังวางอยู่ก็ซื้อ ไม้ล้อมมา ก็ยังไม่ได้ยังวางอยู่ก็มีนะคะที่ปลูกแล้วก็มี สถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้ก็ยังสร้างองค์พระพุทธรูปค่ะใหญ่ๆ องค์สีขาวนะคะ จะมีก้อนหิน หรือต้นไม้นะคะ อยู่ทั่วๆไป แล้วก็จะมีป้าย เขาก็จะเขียนว่าวิริยธรรมสถานนครนายกความเพียรนำมาซึ่งความสำเร็จ ลองดูนะคะ ใครที่ชอบปฏิบัติธรรม ก็ลองมานะคะ ที่สถานปฏิบัติธรรมวิริยะธรรมสถานแห่งนี้นะคะ อยู่ไม่ไกลค่ะ มาง่ายๆค่ะ โดยการนำทางของ Google นะคะ ย่าพรก็ไม่เคยมา ที่นี่มาก่อนเลย ย่าพรก็ดู Google แล้วก็ให้ Google พามาค่ะ ตรงมุมนี้ก็จะเป็นถนนนะคะ ซึ่งมุ่งหน้าไปสู่องค์พระใหญ่นะคะ สีขาว เราก็จะเดินดูต้นไม้สองข้างทางของข้างถนน เส้นนี้ค่ะ มีทั้งต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่นะคะ แล้วก็ยังมีน้ำให้เรา ได้ดูได้ความร่มเย็นของน้ำ ท่านผู้ชมก็มาเที่ยวได้นะคะ ย่าพรก็ไม่รู้จะบรรยายยังไงถูก เพราะว่า มันเป็นความ บอกไม่ถูกค่ะ มาสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะคะ รู้สึกว่ามีความสุขมาก ใจก็เย็น ได้ดูต้นไม้น้อยใหญ่นะคะ แล้วก็ได้มาไหว้พระพุทธรูปนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ยังมีสร้างพญานาคไว้ตรงมุมนี้ด้วย แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณด้วยค่ะ ตอนที่ย่าพรมานี่ก็แสงเข้าแล้วก็ ถ่ายไม่ค่อยชัดนะคะ ถ้าใครอยากจะดูเห็นกับตาชัดๆก็ มาได้นะคะ ที่สถานปฏิบัติธรรมวิริยะธรรมสถาน อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ สำหรับผู้ที่ชอบปฏิบัติธรรมนะคะ ก็มาเที่ยวแล้วก็ปฏิบัติธรรมได้ก็มา ซักถามเอานะคะ ย่าพรก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ย่าพรได้ออกไป นะคะ ถ่ายคลิปตามวัดต่างๆมาให้ ท่านผู้ชมดูอีกนะคะ ย่าพรก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ